ตอนนี้ผมติดต่อคุณแคร์ได้ละสวัสดีครับแคร์
สวัสดีครับพี่ป๋อง
แคร์สบายดีน้อง
สบายดีครับพี่ป๋องนะครับผม
เดี๋ยวนะเรา พี่อะสบายดีทีเนี้ยน้องเนี่ยกับพี่เนี่ยเราไม่ได้เจอกันนานเนี่ยนานแล้วเนาะ
นานแล้วครับหลายเดือนเหมือนกัน
นานแล้วนะแคร์ ปีใหม่อยู่ที่ไหนมาเนี่ย
ครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับพี่ป๋อง
รออยู่บ้านนะฮะ
แอบ ใช่ครับ
เออแล้ววันนี้เอาเรื่องอะไรมาฝากพี่แต่ว่าก่อนอื่นเลยแคร์ต้องช่วยป๋องเสียงดังนิดนึงพี่เดี๋ยวนี้หูตึงละอายุเริ่ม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 มากหูเหอไปหมดแล้วตอนนี้
ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นนะจากรายการตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆตอนนี้ห้าสิบเอ็ดละหูเหอตอนนี้เพี้ยนหมดแล้ว <laughs> ช่วยพี่เสียงดังด้วยกันแล้วกันนะครับมาแคร์พี่อยากฟังเรื่องนี้ฮะเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ได้ครับ เออ ไม่ไม่ใช่ครับพี่ป๋องเป็นประสบการณ์ที่อ่าคุณพ่อของเพื่อนผมเล่าให้ฟังอีกทีอะครับ
วันนี้ไอ้ตั้นมันจะโดนตีมันจะโดนดุนะฮะสองสามครั้งแล้วที่ข้อมูลผิดพลาดเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่น้องเจอเองนะฮะเป็นคุณพ่อใช่ไหม
ครับผม
คุณพ่อ
คุณพ่อของเพื่อนครับ
คุณพ่อของเพื่อนนะฮะคุณพ่อเพื่อนเป็นคนเจอนะแต่เหตุการณ์เนี่ยระยะเวลาประมาณสามสิบกว่าปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เกือบสี่สิบปีครับ
เกือบสี่สิบกว่าปีด้วยที่บ้านหลังในที่เชียงรายนะนะครับอ่ะเหตุการณ์ที่เป็นยังไงครับ
ครับผม อ่าคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับชื่อว่าลุงพจน์นะครับผมลุงพจน์เนี่ยมีแฟนอยู่ที่อ่าเป็นแฟนลุงพจน์เนี่ยชื่อปณีเป็นคนเชียงรายนะครับผมแล้วปณีเนี่ยก็ชวนลุงพจน์ไปเที่ยวที่บ้านที่จังหวัดเชียงรายลุงพจน์ก็เลยอ่าพาพี่สาวชื่อป้าพินเนี่ยไปด้วย
อืม อืม ครับ อืม
รวมกันทั้งหมดเป็นสามคน
ครับ
ก็ไปถึงที่จังหวัดเชียงรายไปถึงที่บ้านก็ทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็
อืม
อ่าป้าพินเนี่ยมีความคิดว่าไหนๆก็มาเชียงรายแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวแม่สายดีกว่า
อืม ครับ
ไปเที่ยวแถวนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อ่าป้านีก็เลยบอกว่าได้โอเคเพราะว่าที่แม่สายเนี่ย
อืม ครับ
มีบ้านของปู่ของป้านีเนี่ยอยู่ที่นั่น
อืม
อยู่อยู่ใกล้กับชายแดนเลย
ครับ
พอไปนอนบ้านปู่แล้วเราก็จะอีกวันหนึ่งเราก็ตื่นมาก็เที่ยวได้เลย
อืม
ทั้งสามคนก็เลยโอเคตกลงไปแม่สายกันไปที่บ้านของคุณปู่ท่านเนี้ยนะครับผม
อืม ครับ อืม
ไปถึงอ่าบ้านของปู่เนี่ยจะอยู่ท้ายหมู่บ้านหน่อยนะครับพี่ป๋อง
ครับ อืม
จะเป็นบ้านที่มีอาณาเขตนะครับผม
อืม
ค่อนข้างกว้าง
ครับ
ที่บ้านเนี่ยจะปลูกแบบว่าเป็นสวนมะพร้าวสลับกับสวนกล้วยครับปลูกปนๆกันไป
อืม ครับ
แล้วตัวบ้านเนี่ยจะอยู่กลางสวนคือ
อืม
เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง
ครับ
นะครับผมใต้ถุนเนี่ยจะมีแบบเลี้ยงไก่ฮะแล้วไก่อยู่ใต้ถุนแล้วก็ห่างจากบ้านหน่อยก็จะมีคอกวัวคอกควายครับ
อืมอืม ครับ
เป็นบ้านแบบเป็นบ้านสวนแบบสมัยก่อนนะครับ
อืม
พอไปปุ๊บเนี่ยถึงที่บ้านนี่ผมเนี่ยเจอคุณปู่ของป้านีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพอดี
อืม ครับ
ป้านีก็บอกว่าปู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกหนูจะไปเที่ยวที่แม่สาย
อา
ยังไงคืนนี้ขอค้างบ้านปู่ได้ไหมคืนเดียว
อืมอืม
จะไม่รบกวนอะไรมากนอนและตื่นเช้าก็ไป
ครับ อืม
แต่ว่าปรากฏว่า ปู่เนี่ยบอกว่า มึงจะบ้าเหรอ
อืม
มึงจะมานอนคืนนี้เหรอ
อืม
ไม่ได้มึง มึงไปเช่าที่อื่นนอนไปนอน
อืม ๆๆ ครับ
บ้านพักหรือนอนโรงแรมอะไรก็ได้คืนนี้กูไม่ให้นอน
เออ อา
ปนีก็ ทำไมปู่คืนเดียวเองเพราะว่า
เออ ๆ ๆ
มากันตั้งไกลเนี่ยจะหวงทำไมบ้านก็อยู่คนเดียว
เออ
เออไม่ทรัพย์สมบัติอะไรก็ไม่มี
ครับ
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาปู่ก็บอกว่า
เออ
อ่ะ ถ้าพวกมึงตัดสินใจจะนอนกันเนี่ย
อืม
มึงต้องฟังกูนะเพราะว่าคืนนี้กูไม่อยู่บ้านกูจะกลับมาพรุ่งนี้
ครับ อ้าว เออ ๆๆ
เช้ามืดพอดี
ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย ให้นอนแยกห้องกัน
อา
ผู้หญิงไปนอนห้องเล็ก
ครับ
ส่วนมึงอ่ะไปนอนห้องกูหมายถึงลุงพจน์นะฮะ
อืม อืม
มึงอ่ะไปนอนในห้องกู
ครับ
แล้ว หลังเที่ยงคืน
อา
ห้ามใครออกมาจากห้อง
อา
แล้วกูจะให้ไอ้นายหลานกูเนี่ยไปนอนเป็นเพื่อนมึง
ครับ อืม
ปู่ก็บอกกำชับไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วปู่ก็ไปทำธุระที่อื่น
เดี๋ยวนะแค ตอนนั้นปู่บอกเหตุผลไหมครับว่า ทำไมถึงต้องนอนแยก ทำไมถึงตอนเที่ยงคืนห้ามออกมา ท่านได้บอกอะไรไม่ไม่พูดไม่บอกไม่บอกเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปู่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรเลยครับพี่บอง ใช่ครับ
แต่ว่าทุกคนต้องทำตามก ต กติกานี้
ใช่ฮะเพราะว่าถ้าไม่ทำตามคือปู่ก็จะไม่ให้นอน
อืม ครับ อืม
พอตกเย็นสามคนนี้ก็เข้าไปใน ตัวอำเภอไปกินไปดื่มอะไรนิดหน่อยนะครับก็กลับมาสักประมาณ
ครับ อืมๆ
สี่ทุ่มอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งในสมัยนั้นในยุคนั้นเนี่ยถือว่าดึก
ดึก
ดึกมากแล้วนะครับ
โอ๊ยสี่ทุ่ม ดึกแล้ว ต่างจังหวัด อืม
กลับมาที่บ้าน
อืม
อ่าผู้หญิงก็แยกย้ายเข้าไปเก็บของ
อืม
ไว้ในห้อง บ้านเนี่ยเป็นบ้านที่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับพี่ป๋องตรงกลางบ้านก็จะเป็นเป็นเป็นกลางบ้านโล่งๆก็มี
ครับ อืม
มีเขาเรียกว่าตั่งไม้ครับ
อืม
ทางเหนือเขาจะเรียกว่าแหย่ง
ครับ
เอามีไว้นอนตัวหนึ่งแล้วก็มีตู้เก็บของแล้วก็มีห้องแค่สองห้อง
อืม อืม
ลุงพจน์บอกว่า ไอ้ความแปลกเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่ลุงพจน์ไปเข้าห้องน้ำคือบ้านบ้านไม้สมัยก่อนเนี่ยห้องน้ำมันจะแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับพี่ตอง
อืม ครับ อืม
แล้วตอนนั้นไฟฟ้าไม่มีนะครับ
ครับ อืม
ต้องถือไอ้ตะเกียงน้ำมันก๊าซครับ
อืม ๆ
ไปไหนก็ต้องถือไปด้วยเดินไปเข้าห้องน้ำลุงพจน์บอกว่า
ครับ เออ
ในระหว่างที่เข้าห้องน้ำเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือน เหมือนวัว
ครับ
หรือเหมือนควายสักอย่างเนี่ยร้อง
อืม ๆ
ร้องแบบ พอลมพัดทีมันก็ร้องทีลมพัดทีมันก็ร้องทีแต่ว่าที่มันแปลกก็คือ
ครับ เออ
เสียงวัวร้องนะครับ
ครับ
มันมันดังมาจากยอดยอดไม้ครับ
อืม ๆ
เหมือนดังมาจากยอดต้นมะพร้าวอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ลุงพจน์ก็เลยเอ๊ะ เราหูฝาดหรือเปล่า
อืม
ทำไมเสียงมันดังเหมือนมันดังมาจากที่สูง
อืม
ก็เลย ยังไม่เอะใจเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราดื่มมาด้วยหรือเปล่า
ครับ
อาจจะทำให้แบบเพี้ยนๆ
อืม ๆ
ก็เลยเดินขึ้นไป
ครับ
หยิบของจะเข้าไปนอน นอนในห้องที่ปู่บอกให้ไปนอนนะครับซึ่งเป็นห้องของปู่เอง
อืม ครับ
พอเปิดประตูห้องเข้าไปลุงพจน์บอกว่า อืมมันมันเหมือนในหนังในหนังไทยอะครับพี่ป๋อง
เออ เออ ๆหนังผี
ห้องของปู่ครับเป็นห้องไม่กว้างนะครับ
เออ ครับ
แต่ว่ามีหิ้ง
โอ๊ย
มีโต๊ะ
อือฮึ
บูชาต่างๆนะครับ
อืม
วางเรียงกันแบบ
ครับ
หลายชั้นนะครับ
อืม
มีทั้งพวกอ่าสายสิญจน์ที่เป็นม้วนสายสิญจน์มีธูปมีเทียนที่จุดดับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อาๆครับ
มีตุ๊กตานั่นตุ๊กตานี่
อืม
แล้วรอบห้องนะครับพี่ป๋อง
ครับ
มีรูปของ
โอ้โฮ
ของน่าจะเป็นบรรพบุรุษนะครับเป็นรูปขาวดำ
บรรพบุรุษใช่ไหมโอ๊ย นึกออกครับ เออ
แขวนอยู่ครับ
ๆ ๆ เหมือนบ้านปู่บ้านย่าพี่แหละ อืม
ครับแล้วก็หน้าต่างห้องก็ปิด
ครับ อา
ซึ่ง ลุงพจน์บอกว่ามันมันก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนะแต่ว่าไม่กล้าถือวิสาสะไปเปิดนั่นเปิดนี่อะไรของเขา
ครับ อื มๆๆ ครับ
ก็เลย กางมุ้งแล้วก็ดึงฟูกออกมา
อืม
นอน
ครับ
นะครับ ก็นอนรอว่าเอ๊ะ เมื่อไหร่หลานของหลานที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของของป้ายุพินเนี่ยที่ชื่อนายเนี่ย
อืม ครับ อา
จะมานอนด้วยสักทีเพราะว่า
เออ ๆ ๆๆ
นี่มันก็
ดึกแล้วอืม
สี่ห้าทุ่มแล้ว ใช่ครับ ลุงพจน์ก็ นอนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่ในมุ้งไม่หลับแบบมันมันไม่หลับแต่นอนในสถานที่อย่างเงี้ยครับพี่ตอง
ครับ อืม ครับ
สัก ครู่หนึ่งก็มีคนมาเคาะประตู
อืม
มาเรียกว่า
ครับ
พี่จ๋าพี่จ๋า หนูมาแล้วเปิดประตูหน่อย
อืม
ก็คือลุงพจน์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเป็นหลานที่ชื่อนายนี่แหละ
อา ๆ ๆ ๆ
มาเคาะประตูก็เดินไปเปิด
อืม ครับ
อ่ะปรากฏว่าจริง
อืม
แต่ว่า ลุงพจน์จินตนาการว่านายเนี่ยที่จะมานอนเป็นเพื่อน
อ้อ
อายุน่าจะอยู่สักประมาณสิบกว่าหรือเป็นวัยรุ่นแล้ว
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่าเป็นเด็กแค่แบบว่าเก้าขวบสิบขวบแค่นั้นเองนะครับพี่ต๋อง
ฮะ เด็กมาก
มาใช่ฮะ
อืม อืม
มาดึกๆแบบว่าสี่ห้าทุ่มลุงพจน์ก็เลยแปลกใจถามว่า
ครับ เออ
อ้าวนายทำไมมาดึกจังเนี่ย
เออ
ไม่กลัวอันตรายไม่กลัวอะไรเหรอ
อืม
เออน้องนายก็บอกว่า หนูอยู่แถวนี้แหละหนูลงไปดู
อ๋อ
ดูเล้าไก่ให้พ่อเขาเรียกปู่ว่าพ่อนะครับ
ครับ อืม ๆ ๆ
หนูลงไปดูเล้าไก่ให้พ่อแล้วก็ไปดูคอกวัวให้พ่อ
ครับ
แล้วก็เพิ่งมา
เออ
หนูทำอย่างนี้ประจำมันก็บอกเนี่ยนายก็บอกเนี่ย
ครับ
ลุงพจน์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็บอกโอเคมานอนดีกว่า
อืม
ก็ปูที่นอนนอนอยู่ข้างๆกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พยายามข่มตาให้หลับ ไอ้น้องนายเนี่ยที่นอนอยู่ข้างๆก็ดิ้นขยุกขยิกขยุกขยิก
อืม อืม
แล้วก็หันมาถามว่า พี่ กินขนมไหม
อืม
หนูมีขนม
อืม
พ่อซื้อไว้ให้
ครับ
อ่าลุงพจน์ก็ตอบว่าเออเอามาก็ได้มันให้มีอะไรอยู่ในปากนะไม่มีอะไรทำนะน้องนายก็มุดมุ้งออกไปหยิบอะไรสักอย่างที่ห่อใบตองมา
อื ม ๆ ครับ อืม
มาแกะกินปรากฏว่าเป็นทองหยอดครับพี่ป๋อง
อือฮึ ๆ
ลุงพจน์ก็เลยหยิบมากินเม็ดหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าทองหยอดมันไม่หวานเลยมัน
ครับ
มันจืดแล้วมันเปรี้ยวครับพี่ป๋อง
อืม อืม
บอกโอ๊ยนายมันเสียแล้วมั้งทองหยอดเนี่ยทำไมมันมันไม่มีรสชาติอะไรเลยวะ
อืม อืม
ไอ้นายก็ทำหน้างงนะมันก็ปกตินี่พี่
อืม
มันก็กินหน้าตาเฉยเลยนะครับ
ครับ อืม
พอกินเสร็จมันก็เอาไปเก็บแล้วก็มานอน
อืม
ลุงพจน์ก็นอน
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ห้องมันไม่ได้เปิดหน้าต่างนะครับพี่ป๋องมันอับมันอึดอัดลุงพจน์ก็รู้สึกว่ามันนอนไม่สบาย
อือๆ ครับ อืม
ออกไปนอนต่างข้างนอกตรงตรงกลางบ้านดีกว่า
เออตรงนั้นดีกว่า อืม
ก็เลยถือหมอนมาแล้วก็ถือผ้าแพร
ครับ อา
บางๆฮะเป็นผ้าห่ม
ครับ อืม
เพราะว่ามันมันเย็นดี
ซึ่ง ซึ่งถ้าพูดอย่างงั้น คือออกมา ก็คือทำผิดกติกา
ใช่ฮะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดไม่ได้คิดถึงว่าตัวเองจะทำผิดอะไรนะครับ
ถูกไหม? อาๆ ครับอืม
แต่พอหยิบผ้าห่มลุกมาปุ๊บเนี่ยน้องนายบอกว่าพี่จะไปไหนอ่ะ
ครับ อา
ลุงพจน์ก็บอกเนี่ยจะไปนอนตรงกลางบ้านจะไปนอนตรงต่างแล้วมันเย็นดีเพราะว่ากลางบ้านเขาเปิดหน้าต่างไว้ลมมันโกรก
ครับ อืม อืม อืม
ไอ้น้องนายก็บอกว่าพี่นอนกับหนูในห้องนี้ดีกว่าอย่าไปนอนที่อื่น
เออ เออ ๆ ๆ ๆ
ลุงพจน์ก็บอกว่าไม่เป็นไรกูนอนตรงนี้เองเองมีอะไรเองก็ออกมาเรียกพี่นะ
อืม ครับ
น้องนายบอกโอเคตามใจพี่
อืม
ลุงพจน์ก็ออกมานอนตรงต่างนั้นฮะอ่าแล้วบ้านบ้านไม้พี่ป๋องมันเหมือนกันทุกหลังก็คือมันไม่มีฝ้าเพดานมันก็จะเป็นบ้านโล่งๆมีลมโกรกไปมาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ๆ ครับ
ในขณะที่นอนไม่แน่ใจว่าตัวเองหลับไปหรือยังนะครับ
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนคนทำเพลงนะครับพี่ป๋อง
ครับ
ในลำคอแบบ
อืม ๆ
เบาๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็รู้สึกแบบมันมีเสียงเข้าหูมา
อืม
แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเจอผีหรือเจออะไรเพราะว่า
อาๆ
ลุงพจน์บอกว่าตัวลุงพจน์เองเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี
ครับ
เป็นคนไม่กลัวผีไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเจออะไร
อืมๆ ครับ
ก็เลยฟังเอ๊ะมันเสียงใครเสียงเสียงอ่าพี่พินกับนี
อืม
คุยกันหรือเล่นกันในห้องหรือเปล่า
อืม
ก็แบบฟังเสียงมันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยลืมตามองกรอกตามองไปมาในบ้านปรากฏว่าที่ขือไม้ตรงปลายเท้าที่ตัวเองนอนอยู่นะครับพี่ป๋อง
อืมอืม ครับ
มีผู้หญิงนั่งอยู่บนขื่อ
อืม
นั่งหันหลังให้แล้วก็
อา
มวยผมเป็นจุกอะครับ
อา
นั่งหันหลังให้แล้วก็แกว่งขาเล็กๆค่อยๆแกว่งเหมือนนั่งทำเพลงหรือมีความสุขอยู่ลุงพจน์บอกว่าเห็นปุ๊บใจเต้นตุบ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 
อืม ครับ อืม อืม
คือคิดว่าตัวเองเจอผีแล้วหรือเปล่านี่คือผีหรือเปล่า
ครับเออเออ ๆ ๆ
ในชีวิตยี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคย
ไม่เคยเจออืม
ไม่เคยเจอเลย
อือฮึ
ก็เลยแบบว่ากั้นใจแล้วมองนะครับพี่ป๋องให้เห็นชัดๆเลยว่าอันนี้ใช่หรือเปล่า
ครับ อา อา
พอเริ่มสังเกตฮะก็เห็นความผิดปกติ
ครับ
อย่างหนึ่งก็คือที่นั่งอยู่อะ
อืม
แขนเขาอะ
อืม
กับแขนเสื้อ
ครับ
ยาวเกือบเท่าขาที่ห้อยลงมาเลยฮะ
โอ้โฮ แขนเขากับแขนเสื้อยาว
ใช่ครับ
โอ้โฮ ยาวเท่ากับโอ้โฮ
เป็นชุด
คือยาวเลยนะน่ะ
ยาวเกือบเท่าขาครับ
อืม ครับ ๆอืม
พอลุงพจน์มองเขานะครับเขาก็หยุดทำเพลงครับพี่ป๋องแล้วลุงพจน์บอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหนีบขาเข้ากับขื่อปุ๊บ
อืม อา
แล้วก็หงายหลังนะฮะ
อื
จากขื่อลงมา
มอือ ๆ ๆๆครับ
ทิ้งตัวลงมาจากขื่อห้อยมือลงมาครับพี่ป๋อง
โอ้โฮ โอ้โฮ เออ
ลุงพจน์บอกว่าแบบตกใจแบบตกใจจนสะอึกมือนี่เกร็งตัวเกร็งไปหมด
อา ครับ
เล็บจิกลงกลางฝ่ามือเลยนะครับคือเขาห้อยตัวลงมาแล้วก็แบบคือยื่นแขนลงมาที่พื้นนะครับแล้วก็
อื้อฮือ อืม อืม
ขยับตัว
ครับ
แล้วอ่าเนื่องจากว่ามันมีแสงจากพระจันทร์หรือสังหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสายตาชินกับความมืดแล้วอะครับ
อาๆ ครับ อืม อืม
ลุงพจน์บอกว่าลุงเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ชัดพอสมควร
อืม
มันทำให้แบบว่าลุงตกใจมากเพราะว่าหน้าผู้หญิงคนนั้นน่ะมันเหมือนหน้าหน้ารูปวาดที่อยู่ตามผนังโบสถ์
อือฮึ
หรือผนังที่วัดนะครับ
อืม
เป็นหน้าแบบไทยโบราณที่แบบตาจะรีๆยาวๆครับ
เหรอ? อา ครับ
แล้วก็ฟันทุกซี่ดำหมดเลย
อืม เหรอ?
ครับแล้วผู้หญิงคนนั้นก็กอกตา
อืม
กอกตาไปมาซ้ายขวาเหมือนเหมือนหน้าเขายิ้มตลอดเวลาเลยนะครับพี่ป๋อง
ครับ อืม อื้อฮือ
แล้วเขาก็มาหยุดดวงตามาที่ตรงที่ลุงพจน์นอนอยู่ครับ
ครับ อืม
ลุงพจน์แบบคือแบบหลับตาปีเลยครับไม่กล้าสบตาไม่กล้ามองต่อไปแล้วว่าต่อต่อไปจะเป็นยังไงฮะ
ครับ เออ ๆๆ ครับครับ
ได้แต่นอนแบบ
ตัวแข็ง
ช็อก
เออตัวเกร็งอืม
ตัวแข็งแบบว่า ตัวสั่นแล้วก็เล็บเนี่ยจิกอยู่กลางฝ่ามือนอน
ครับ อืม
นอนนิ่งๆแล้วก็ใจเนี่ยคิดว่าจะกลับกลับเข้าไปในห้อง
อา
หรือว่าจะไปเคาะประตูห้องผู้หญิง
ครับ อืม
หรือว่าจะส่งเสียงก่อนดี
อืม
ได้แต่นอนแบบนอนนอนสั่นอยู่อย่างนั้นฮะทำอะไรไม่ถูก
ครับครับ เออ
สักพักท่ามกลางความเงียบนะครับพี่ตอง
ครับ
ไอเสียงทำเพลงเนี่ยมันดังขึ้น
อา
แต่ว่า ครั้งเนี้ยมันดังใกล้เข้ามา
อืม
ลุงพจน์บอกว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ลุงตัดสินใจผิดพลาดก็คือ
อืม
ลุงเผลอลืมตา
ครับ
มอง
อืม
ตามหาต้นเสียงว่ามันอยู่ตรงไหน
เออ ครับ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ข้างตั่งนะครับ
อืม อืม
ที่ลุงพจน์นอนอยู่โดยโผล่โผล่หน้ามาแค่เห็นถึงแค่ลูกตาครับ
อา เออ ครับ
และแลตามองหน้าลุงพจน์นะครับ
อา
ลุงพจน์บอกโอ้โหอยู่ตรงตรงข้างๆหัวเข่าอะฮะ
อา อื้อฮือ
ตรงข้างๆหัวเข่าลุงพจน์ที่นอนอยู่ครับ
ครับ อืม
ลุงพจน์เลยแบบสวดมนต์ต้องอันนี้ต้องสวดมนต์ละต้องนะโมอะไรก็ตามที่ที่เราไม่เคยสวดมาเลยทั้งชีวิตต้องสวด
ครับ อืม เออๆ ครับ อืม
ก็นอนสวดมนต์ในใจอย่างเงี้ยแต่ว่าพอตาหลับแล้วอะ
ครับ
ประสาทสัมผัสอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อผิวหนังอะไรเงี้ยมันจะเด่นชัดครับ
ครับ อืม
ลุงพจน์บอกว่าลุงรู้สึกว่ามันมีมือมามาขยับที่ผ้าแพรที่ลุง
อืม
ห่มอยู่
ครับ
เพราะผ้าแพรเนี่ยมันบางครับพี่ป๋อง
เออ ๆ
มันมีมือสอดเข้ามาใต้ผ้าครับ
โอ้โฮ
แล้วขยับเข้ามาใกล้ขาลุงนะฮะ
อา อา
ใกล้แบบเรื่อยๆแล้วก็ปลายนิ้วฮะ
อา
มาแตะที่ที่เข่าลุงครับ
ครับ
พอนิ้วแตะปุ๊บมีประตูบ้านเปิดปึ้งออกมาเลย
อืม ๆ
ประตูบ้านเปิดปึ้งแล้วก็มีเสียงเด็กผู้ชายพูดว่า
ครับ อา
เฮ้ยพี่มันนอนทำไมตรงเนี้ย
อืม
แล้วก็เสียงเด็กผู้ชายเนี่ยก็เดินมานะ
ครับ
แล้วไอ้มือที่ที่แตะนะหายไปเลยนะครับพี่ป๋อง
อา อา
เด็กผู้ชายก็วิ่งวิ่งมาหาพี่เฮ้ยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่แล้วก็มาตบตบตัวลุงพจน์นะฮะ
ครับ อืม เอ อ ๆ ครับ
ลุงพจน์ก็ลืมตา
เออ
คือพอลืมตาถึงมารู้สึกว่าตัวเองน้ำลายฟูมปากอยู่แล้วแล้วเล็บ
โอ้โฮ โอ้โฮ
จิกเข้าไปกลางฝ่ามือจนจนเป็นแผลครับพี่ป๋อง
เออ ครับ อืม
เด็กผู้ชายวัยรุ่นคนนั้นวิ่งมาเขย่าตัวแล้วก็แบบมามาตบตบแก้มครับ
ครับ อา
อืมให้ลุก
ให้มีสติ
สักพัก
อืม
ใช่ครับให้มีสติสักพักป้านีกับป้าพินที่อยู่ในห้องอ่ะก็วิ่งออกมาว่ามีอะไรกันเหรอมาถามมีอะไรกันเหรอมีอะไรกันเกิดอะไรขึ้นพจน์เป็นอะไรอย่างเงี้ยลุงพจน์ก็ค่อยๆแบบว่าขยับตัวลุกขึ้นมาฮะลุกขึ้นมานั่งก็บอกว่าแบบ
ครับ อา ครับ อืม ครับ เออๆ โอ้โฮ อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนดีเมื่อกี้ผมเจอดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อาๆ ๆ ๆ
ยังไม่ทันได้เล่าอะไรนะให้พี่ป๋องป้านีเนี่ยก็ต่อว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะ
ครับ อา
ที่มา
ครับ
ว่าต่อว่าว่านายไปไหนมาทำไมเพิ่งมา
เฮ้ย อา
เด็กผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าโทษทีพี่นี
เออ
ผมไปบ้านเพื่อนแล้วไปเผลอไปนั่งดื่มนานไปหน่อย
เฮ้ย ขนลุกอืม
เออ เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาถึงขอโทษทีโทษทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับเออ
ลุงพจน์ได้ยินปุ๊บก็ตกใจครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คือนายเหรอ
เออ เออ
เออผู้ชายก็บอกครับผมเอง
เออ เออ
เฮ้ยแล้วเด็กเด็กผู้ชายคนนั้นใครวะ
ครับ
ที่อยู่ในห้องอ่ะ
นั่นน่ะ เออ
ชี้ไปที่ห้องนั่นน่ะ
เออ ๆ ๆ อุ๊ยขนลุก
ทุกคนก็หันมามองหน้าลุงพจน์
อืม ครับ
เด็กไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันมันมีเด็กผู้ชายอีกคนเนี่ยชื่อนายเหมือนกันเนี่ยอยู่ในห้องอ่ะ
อาเนี่ยอยู่ อยู่อยู่ในห้องอะ เด็กที่อายุประมาณสัก เก้า ขวบ สิบ ขวบอะ
เออนายคนที่เป็นวัยรุ่นนะก็เลยเดินไปเปิด
เออ ครับ
พอเปิดประตูไม่เห็นมีใครเลยพี่
อืม
ก็เดินไปดูกันหมด
ครับ
ก็ไม่มีครับพี่ป๋อง
เออ ๆ เด็กคนนั้นหายไปแล้ว
เด็กคนนั้นหายไปแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ นายจริง ๆ เนี่ยมันเป็นเด็กวัยรุ่น คำว่าวัยรุ่นคืออายุมันต้องประมาณสัก
ใช่ครับ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก
สิบแปดคนอานายตัวจริงคืออายุสิบแปดนะครับ
นายตัวจริงอายุ สิบแปด แต่ไอ้นายตัวตัวไม่จริงเนี่ย
ใช่ครับ
อายุประมาณ เก้า ขวบ สิบ ขวบ
เก้าขวบ
โอ้โฮ
ใช่ฮะ
นี่คุณเจอ โอ้โฮ นี่คุณ ถ้าเป็นไพ่นี่คุณป๊อกเด้งเลยนะ คุณป๊อกเด้งเลยนะ
ฮะ
สองเด้งเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
ก็แบบเฮ้ยบ้านนี้มันอะไรกันบ้านนี้มันอะไรกันวะ
เออ ครับ
ทำไมทำไมมานอนแค่คืนเดียวแล้วเป็นอย่างนี้
อืม
ก็เลยไม่นอนกันก็เลยนั่งนั่งจุด
ครับ
จุดตะเกียงแล้วก็นั่งคุยกันว่าอย่างนี้อย่างเงี้ยนาย
อาๆ ๆ ๆ ๆ
ปรากฏว่าพอรุ่งสางปุ๊บ
ครับ อืมๆอยากรู้แล้ว
ปู่กลับมา
อืม
พี่นีก็เลยถามว่าปู่นี่มันคือโดนอย่างนี้เลยนะ
ครับ เออ ๆ ๆ
อะไรปู่ก็บอกว่ากูเตือนแล้วเห็นไหมล่ะกูไม่อยากให้นอนพวกมึงก็ดื้อรั้น
อา ครับ
อันนี้ผมผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าคนที่เขาเล่นของหรือมีของสมัยก่อนนี่อาจอาจจะอาจจะพอรู้ก็คือปู่บอกว่าทั้งหมดอะที่อยู่ในบ้านเนี้ย
เออ ครับ อืม
เป็นของของกูเอง
อ๋อ เหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ปู่ คือปู่มีวิชาอาคม ปู่เล่นของเหรอครับ?
ใช่ครับ
อ๋อ เหรอ อ๋อ ทั้งหมดที่เจอไม่ว่าจะเป็นวิญญาณเด็ก วิญญาณผู้หญิงที่ ที่นั่งอยู่บนขื่อ นี่คือสิ่งที่ปู่เลี้ยงไว้เหรอครับ?
สิ่งที่ปู่เลี้ยงไว้ครับพี่ป๋อง
โอ้โฮขนลุกว่ะ เออ เฮ้ย ผมเชื่อผมเชื่อ
แล้วคืน
คนสมัยก่อนผมว่านะต้อง ต้อง ต้อง ต้องมีวิชาอาคมอะ ประเภทเลี้ยงขงเลี้ยงของอะไรแบบ ผม ผม ผมว่ามีนะ เออ
แล้วปู่บอกว่า
ครับ
แล้วคืนเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นคืนที่กูต้องปล่อยของ
อืม
คือผมไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยให้เป็นอิสระหรือปล่อยให้เป็นอะไรนะครับ
ครับ อา ๆ ครับ ๆ
แต่เขาบอกว่าเป็นคืนที่เขาต้องปล่อยของ
อา
หรือเขาจะเรียกว่าลมเพลลมพัดหรือเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่ป๋องประมาณนี้ครับ
ครับครับ ครับ ซึ่งปู่ก็เลือกที่จะไม่อยู่ แล้วปู่ก็บอกทุกคนว่าไม่ให้อยู่ แต่ทุกคนดื้อที่จะอยู่เอง
ไม่ให้อยู่ ใช่ครับ
โอ้โฮ เดี๋ยวก่อนนะแคร์ สมมุติ สมมุตินะครับว่า ถ้าเป็นปู่พูดเสียทีแรกเลย พูดเลยว่าทีแรก "เฮ้ย ทุกคนห้ามนอน วันนี้คือเป็นวันปล่อยของ เดี๋ยวมันจะมีอะไรก็ไม่รู้ล่ะ อา ถ้าเกิดนอนกันอยู่เนี่ย บอกไปเลย" เชื่อว่าถ้าบอกแล้วเขาจะอยู่กันไหมครับ?
ผมว่าเขาก็อาจจะดื้อดื้ออยู่นะครับพี่ป๋อง
ไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่ฮะเขาอาจจะคิดว่า
เออ เออ
ไม่เจอหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า อ๋อเหรออ๋อปู่เขาเป็นคนแบบเล่นของ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเด็กก็ดีที่ว่ากินขนมนั่นก็นั่นก็แสดงว่าเป็นของไหว้ผีดิที่ว่ารสชาติมันถึงจืดถูกไหม
เป็นเป็นเป็นกุมารเป็นกุมารที่ปู่เป็นคนเลี้ยงเอาไว้ครับ
อ๋อ เลี้ยงไว้อ่ะแล้ววิญญาณผู้หญิงอ่ะอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ครับเขาเป็นพวกพลายหรือเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
พรายใช่ไหมอือห
ครับเขาบอกว่าแบบเมื่อก่อนจะแบบนิยม
ือ ครับ
เอามาเลี้ยงให้เฝ้าบ้านหรือให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับครับ โหยแค่มาทีไรพี่ขนลุกขนพองทุกทีเลยอ่ะทำไมคุณเป็นคนที่เล่าเรื่องถ่ายทอดได้ได้สนุกสนานตื่นเต้นแบบนี้ล่ะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น้องไม่ได้เจอเองนะว่าฟังนะเป็นเรื่องของของผมเชื่อว่าเป็นญาติได้ไหมเป็นเรื่องของลุงลุงลุงพจน์เนาะ
อืม ครับผม
เออลุงพจน์นะนะครับเป็นเรื่องของคุณลุงฮะแล้วก็เขาไปเก็บเรื่องนี้มาแล้วก็มาเล่าให้เราฟังแล้วเขาเล่าโอ้โหผมก็เล่าได้อย่างเขาไม่ได้นะโอ้เขาเล่าแล้วแบบมันมีช่วงที่แบบว่าทิ้งให้เราลุ้นน่ะแล้วก็มามาเปิดตอนท้ายโอ้โหมันฟังแล้วมันสนุกมันตื่นเต้นมากผมขนลุกจริงฮะฟังแล้วแบบยิ่งพอตอนเฉลยออกมาแล้วโอ้โห ผมยังจะพยายามเดานะแคร์เชื่อว่าพี่พยายามเดาว่าเฮ้เดี๋ยวก่อนนะไอเด็กพอตอนบอกไอไอเด็กไอที่เป็นน้องนายมาคนที่สองอ่ะ ผมโอ้
ครับ
ยผมแบบแสดงว่าไอ้น้องนายเด็กเก้าขวบนั้นไม่ใช่คนแล้วอ่ะอืม
ตอนผมฟังนะครับพี่ป๋องผมร้องแบบเฮ้ยจริงเหรอลุงพจน์
ครับ อืม
ลุงพจน์แบบ
ครับ
จริงคือถ้ามาเล่าในสมัยเนี้ยมันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อแต่ว่า
อืม
ในสมัยที่แบบว่าสามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ยในสมัยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเนี่ย
ครับ อ่าๆ ครับ อืม
เรื่องพวกนี้มันมีเยอะ
จริงจริงเห็นด้วยแค่เห็นด้วยเห็นด้วยนะครับเอาอีกแค่วันหลังวันหลังไปหาเรื่องมาเล่าพี่ฟังอีกพี่ชอบนะ
ครับผม ได้ครับผม
นะครับเก่งมากน้องนะครับขอบคุณมากกับเรื่องของวิญญาณบ้านสวนทำให้พี่แบบว่าหูตาสว่างเลยครับวันไหนพี่มาจากรายการอีกก็วันไหนมาวันไหนพี่มาก็มาเล่าอีกนะนะครับ
ครับพี่ป๋อง ครับผม ครับแต่แต่เราไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
อ่ะ ไม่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 มีเอ่อแค่พูดตรงนี้เลยแค่พูดออกอากาศเลยครับว่าแคร์กับพี่เราไม่ได้ล็อกเรื่องครับ
ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้ล็อกนะครับทุกคนมันเป็นความบังเอิญที่
<laughs> เป็นความบังเอิญ
วันที่ผมสะดวก
ครับผม
บังเอิญว่าเป็นวันที่พี่ป๋องมาจัดพอดี
เนาะดวงเราเขาเรียกว่าดวงชะตาเราต้องกันครับ
นะครับ
อืม <laughs> ดวงเราสมพงษ์กันขอบคุณมากแคร์กับเรื่องนี้สนุกมากครับเรื่องของวิญญาณบ้านสวนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม ครับผมขอบคุณครับพี่ป๋อง